ครับผมวันนี้ก็จะพามาชมสายตู้ครับผมครับหลายคนจะซื้อเครื่องไปมานานครับ อาจจะมีการสายตู้หลุดหรือหลวมได้ครับผมครับมีหลายขั้นตอนครับหนึ่งอาจจะ ต่อไว้เมาแล้วมาเตะสายหลุด อะไรหลุดเส้นเดียวก็ได้อาจจะหลุด2เส้นก็ได้ครับถ้าหลุด2เส้น มันก็ดีรู้ว่าหลุดแต่ถ้าหลุดเส้นเดียวเนี่ยเราไม่รู้ว่าหลุดอย่างนี้แหละครับผมถือเป็นตัวที่ไล่อาการยากครับผมครับแล้วก็สายตู้ก็มีหลายแบบครับผมให้ดูครับผมอย่างอันเนี้ยเขาเรียกว่าสายพ่วงครับสายพ่วงหลายคนถามว่าทำไมสายตู้เอกซาวด์เป็นอย่างนี้ครับทำไมเป็นเข้า1ออก2งี้ครับผมครับนี่เข้า1ออก2งี้ครับผมครับที่ผมทำอย่างเงี้ยเพราะอะไรครับเพราะว่าผมไม่อยากให้พ่วงครับผมครับถ้าพ่วงเนี่ยมีการพ่วงผิดพ่วงเบสไปหากลางพ่วงกลางไปหาเบสทำให้ดอกขาดสำหรับ FC สายบ้านทุกท่านที่บางคนก็ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับแต่ชอบในเสียงเพลงการต่ออาจจะไม่ถูกเราเลยทำสาย1ออก2นี้ได้1 2นี่เขาดีกันเลยครับ อันนี้ไปหาเบสอันนี้ไปหากลาง2ใบได้เลยครับแต่ถ้า1ออก1ที่ผมว่าทำไมมันเป็นข้อเสียครับ1ออก1ก็คือการพ่วงตู้ครับเข้าในตู้1เส้นครับอีกเส้นหนึ่งก็ต้องพ่วงในตู้หนึ่งไปหาตู้อีกนี่แหละครับหน้าที่ของสายพ่วงครับผมครับบางคน พ่วงกลางไปใส่เบสข้างล่างครับ power short ก็มีครับเพราะว่า power ชนกันเองครับแต่อย่างเงี้ยถือว่าง่ายมากขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นครับแล้วก็ข้อดีเขาก็มีครับอันนี้คืออะไรครับผมครับสมมติว่าเราพ่วง1เส้นใช่ไหมนะครับเดี๋ยวสายจากเครื่องไป1เส้นสมมติว่า สายที่พ่วงเส้นนี้ครับมันขาดมันพังครับไม่ดังทุกใบเลยนะครับแต่อันเนี้ยถ้ามันรวม1เส้นยังก็ดังอีกใบหนึ่งอีกครับนี่แหละข้อดีของเขาทีนี้ต่อมาอะไรครับสายหลุดไปเตะสายได้หลุดครับข้างในซิลิคอนก็จะมีการต่อสายไว้อย่างนี้ครับผมเปิดให้ดูครับ เผื่อบางคนเอาไปใช้ แล้วไม่ดังสามารถเข้าเช็คเลยตรงนี้ครับผมครับ เนี่ยข้างในก็จะมีน็อตอย่างนี้นะครับมีน็อตอย่างนี้ครับผมเราสามารถขันน็อตดูได้ครับถ้าหลุดก็ไม่ต้องขันดูครับผมครับถ้าหลุดเนี่ยก็จะหลุดออกมาเฉยเลยนะครับเดี๋ยวผมขันน็อตให้ดูว่ามันเป็นยังไงครับผมเนี่ยเป็นน็อตขันธรรมดาครับเนี่ยถ้าหลุดมันก็จะหลุดอยู่แบบนี้ครับผมครับแล้วก็ยัดเข้าให้ถูกการดูเลขเห็นไหมเรามีหลายเลขครับต้องดูดีๆครับมันจะเป็น1บวกลบ2บวก2ลบแต่เราต่อแบบมาตรฐานคือ1บวก1ลบไปเลยครับต้องดูเลขกันดีครับไม่ใช่ว่าจะเสียบมั่วนะครับต้องดูเลขกันดีอยู่ตรงเนี้ยจะมีเลขบอก1บวก1ลบ2บวก2ลบเราต้องใช้1บวก1ลบครับในการใช้อย่างตัวเนี้ย1บวกสีฟ้าอันนี้เป็นลบก็เข้า1ลบได้เลยก็สามารถใช้งานตู้ลำโพงใบนั้นได้เลยหรือซ่อมสายตู้ได้เลยครับผมครับการหลุดมีหลายวิธีบางคนก็ อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็กู้ลากมาลากมามันไปเกาะตรงนี้ก็กระชากกระชากมาทำให้มันหลุดได้แล้วก็หลุดอันตรายหนึ่งอย่างครับไม่ใช่ว่าง่ายหลุดปุ๊บ เกิดมีการมาแตะครับมาแตะชนกันอย่างนี้ครับผมครับเนี่ย ทำให้อุปกรณ์ลำโพงหรือเราทำให้อุปกรณ์ power เราพังได้เลยครับต้องระมัดระวังกันดีครับหรือก่อนเราหรือก่อนเสียบทุกครั้งนานๆครับก็เปิดเช็คดูก็ดีว่ามันมีสายหลุดหรือเปล่าหรือช็อตกันหรือเปล่าถ้าช็อตปุ๊บเนี่ย บอกเลยครับไม่ได้ฟังงานนั้น power พังต้องวิ่ง power ไปร้านซ่อมก่อนทีนี้ไปดูหลังตู้ว่าเป็นไงบ้างครับผมทำไมว่ามีสายพ่วงครับผมหลังตู้เห็นไหมครับนี่ เมตรหลังตู้จะมี speakon 2รูครับผมครับนี่ speakon 2รูครับ คือเนี่ยห้าม power ชนกันเลยบางคนเอาเบสกลางครับเบสเขานี่กลางเขานี่ครับ power ชนกันทำให้ power พังได้ครับผมครับผมก็เลยทำให้สาย1กับ2ให้มาเสียบ ทีนี้สายพ่วงเนี่ยก็สมมติจากเครื่องมาเข้าที่1เส้น ถ้าพ่วงก็ต้องพ่วงนี้อีก1ตู้ครับสมมติว่าสายพ่วงเส้นที่มาเนี่ยขาดหรือหลุด ไม่ได้ทั้งสองตู้ครับนี่นะ1กับ2เลยดีที่สุดครับผมครับแล้วประเภทตู้บ้านหลายคนถามว่าทำไมเอกซาวด์ต้องเป็น speakon รูเดียวอย่างนี้ครับผมครับนี่แหละคือจุดความปลอดภัยจุด safe ที่สุดครับผมครับบางคนน่ะ ต่อมั่วเลยนะครับไม่ใช่อย่างนี้ครับเข้าแบบคือเอาง่ายคนไม่รู้คือไม่รู้นะครับคือไม่รู้ว่าสายอะไรเข้าหมดไม่ได้ไม่รู้เสียบเข้าหมดทำให้ power ช็อตได้พังได้เนี่ยเราก็เลยแก้เกม speakon รูเดียวเลยครับผมครับไม่ให้เสียบไม่ให้เสียบเบิ้ลถ้าเสียบเบิ้ลก็ส่งผลต่อชุด power เราพังได้ครับผมเห็นไหมครับปัญหาเล็กน้อยครับที่เราเจอจากทางบ้านนะครับการต่อสายตู้ผิดเนี่ยแล้วก็มาประยุกต์ใส่ในตู้ของเราเพื่อลดการพังของลูกค้า แม้กระทั่งสายตู้ครับเราก็ยังทำเพื่อให้มันใช้งานง่ายมากขึ้นให้ตอบสนองง่ายมากขึ้น ให้คนที่ไม่เข้าใจได้สัมผัส แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากขึ้น ต้องเข้าใจครับ คนชอบเสียงเพลงครับบางคนเนี่ยชอบเครื่องเสียง จะไม่ค่อยรู้เรื่องประมาณนี้มากเท่าไหร่ครับแต่ใจรักในเสียงเพลงใจรักในการดักต่อก็มีหลายแบบนะครับผมโอเค ประมาณนี้ครับผม